การซีผู้ติดตามของช่อง KTP 2005 กันด้วยนะครับ วันนี้เอาพบกับผมกันอีกแล้ว และวันนี้ครับเราอยู่กันใน Roblox กับ map ที่มีชื่อแบบว่า Lost Room นั่นเองนะครับ แบบนี้เนี่ยพูดเราจะเหมือนว่าเราเป็นคนที่อยู่ใน
เย้
backroom นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นแบบมีความหลากหลายมากกว่า backroom ทั่วไปนะฮะวันนี้ครับผมก็ได้ทำการพาเพื่อนมาอีกมากมายเช่นเดิมกับคลิปที่ผ่านๆมานะฮะเช่นคุณอายาโตะ CH นะครับ
สวัสดีครับ
คุณ มานามิ แล้วก็มีน้องดัสครับผม
นะคะ
แล้วก็มีคาเนตดีดีสกายนะฮะผมเขียนที่หน้ามันไม่มีอะไรหรอกลากมันมา
ไอ้สัส
โอ
แย่มาก
โอเค
เค ข้างในแบบจะเป็นยังไงครับ เราไปดูกันได้เลยครับผม
โอ้สนุก
อ่ะ
ยัง
เอาละ
ยังยังยัง
skip ข้างบน เอ๊ะหรือ skip ในเรื่องดี
เอาโอ้ยเหอะที่นี่ที่ไหนอะ
skip ไป skip ไปเลยแล้วกัน
เออ
ลืม
ตื่นขึ้นมา
ตื่นเถอะ
แกะกีตาร์
หน้า
ไทย
ล้างหน้าแปรงโอ้ยเมาส์อย่างไวครับพี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอา
เฮ้ยเฮ้ยกู ทำ
สรุปเร็วมาก
ศพดัดอยู่
เธอ
เนาะ
เธอเอาฉันทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
ง่าย
เฮ้ยไอ้บีแม่งแย่งกาแฟอ่ะ
เออแป๊บนะทำไมมันกดภาษาไทยแน่เลย
โอเค
มันขึ้นตรงนี้
เฮ้ย
คุณบี
ใช่ใช่
ใครอยู่นั้น
คุณบีแม่งแย่งกาแฟผมว่าแย่ว่ะ
ผมครับ
เฮ้ย
เอาจริงๆนะการศึกษาของผมอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรผมตอนนี้เลยผ่านละ
พี่ คเนศ
ทำไมอะคุณ
คุณคเนศเราไปห้องเก็บของกันดีกว่าอ๋อห้องเก็บของก็อยู่ข้างกูนี่หว่า
เมเทมบล็อกด้วยเหรอคืออะไรอ่ะ
item block ก็มันจะเป็นพวกกำแพงอะไรแบบนี้
ให้เราไปเอาของฟรีค่ะของฟรี
ใช่ใช่
ใช่ของฟรี
ของฟรีไม่มีไม่ได้แล้ว
เกมนี้มัน auto วิ่งเหรอ
ไม่เราเนี่ยเราวิ่งไปแล้วเดี๋ยวผมเตรียม
ไม่ไม่ไม่ กดชิปกดชิปเพื่อวิ่ง
กด shift แฟลชได้โอเคครับทุกท่านนะตอนนี้สถานการณ์
มีตรงนู้นมีตรงนู้น
เขาจะบอ
ข้างใน
กไปว่าลืมกดนับ
วุ่นวายมาก
เอาไว้
วุ่นวายมาก
เออครับของยังไงนะ
เอามาหมดแล้วเอามาหมดแล้ว
เอากาแฟมา
โอเคงั้นเอาไปเพิ่มสัก
เร็วๆก่อน
หนึ่งอันสองอันแล้วกัน
เราต้องรีบไปก่อนที่มันจะกลางคืน
เราไม่ให้
ไปหาห้องไปหาห้องโอเคครับเราจะเดี๋ยวเราค่อยอธิบายวิธีของเกมนี้ไว้ก็แล้วกันเราตอนนี้เราวิ่งหาห้องกันก่อน
เออ stamina ผมมันใช้ตลอดเวลาแบบ auto stamina เลยอะทำไงอะ
โอเคแล้วตอนนี้เราก็จะพยายามหาห้องที่เราจะใช้เ
ไม่ได้แฮะ auto วิ่งตลอดเลย
ป็นห้องที่ลงหลักปักฐานเอาไว้เพื่อที่จะพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะฮะซึ่ง เกมนี้มีกี่วันนะ
เอ้ย
ไม่จำกัด
ไม่จำกัด
ไม่รู้
แล้วก็
ไม่รู้ไม่เคยไป
โอ้ยนี่นี่นี่อยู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 ่นี่
อีกอย่างหนึ่งที่บอกไว้นะฮะความยากที่เล่นในครั้งนี้เป็นระดับ normal นะฮะก็ เหมาะกับพวกเราดีนะเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
เอาตั้งตรงไหนจ๊ะ
มีดวงตาแล้วเอาตรงนี้ไหมมีดวงตาตั้งสอง
โอเค auto วิ่งหายแล้ว
ตั้งตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้มีดวงตาสี่มุมงั้นเอาตรงนี้ไหมเวลาซ่อนจะได้ซ่อนง่ายๆหน่อยงั้นก็
วางยังไงอะ
เราเอาตรงไหนไปทางออกตรงกลางไหม
ตรงกลางเหรอเผื่อตรงกลางมันมานะ
แต่ตรงกลางมันน่าจะชอบ
ตรงกลางมา เอา
ใครเอา อันนี้มาไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปไว้ตรงนั้นตรงนั้นมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำแพง
อืม
ชิบหายชอช้างตัวใหญ่เลยเร็วเร็วรีบตั้ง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 
โอ้โหเลือด3,000
แต่3,000เร็ว
โอ้ โห
เชี่ยเลือดเยอะกว่าปกติด้วย
ประตู ประตูประตู
ทำไมเริ่มมาเหลือ900
จริง
299
ไออันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
อ้าว
ไปกระป๋อง
ไม่มีใครไม่มีใครได้สร้างประตูเลยเหรอ
ประตูไม่ได้หยิบมาเหรอ
โอ้
อ้าว
โอเคสร้างแล้วสร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว
เอาแล้วดัดอยู่ข้างนอกน้องดัดอยู่ข้างนอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคประตูมาแล้ว
ตึนตึนตือ เฮ้ยมาแล้วเสียงขวา
เฮ้ยมาแล้ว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 เตรียมเตรียมเตรียมซ่อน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 
โอเค
มันทำไร
ออกมาแล้วมันมาแล้วมาตรงกลาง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 
มันซ่อนได้เหรอตรงนี้
ตรงไฮซ่อนได้
ซ่อนได้กดชิปกดชิปเพื่อย่อ
ฮะ
ไม่ใช่คอน
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้
โอเคกันเราไปกันเราไปกันแล้ว
control control
แบบเนี้ย
แล้วกำลังสารคดีสัตว์โลกกันอยู่ฮะ
คือ เกมมันให้เงียบแล้ว
โอเคครับตอนนี้เขากำลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังระวัง
เฮ้ยไอ้นี่มันวัยรุ่น SF
ระวัง ระวัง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 หน้ามันดูโง่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
โง่มาก
เฮ้ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษที่ว่าพี่โง่ครับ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 พี่พี่ให้อภัยผมด้วยพี่
ใช่ชิบหายแล้วมันอยู่ตรงนี้
หายแล้วอากาศกูจะหมดอากาศกูจะหมดแล้ว
วิ่งวิ่งไปตรงประตูวิ่งไปตรงประตู
ไปกินกาแฟแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 
ไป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 
ไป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 
ตึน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 
ตื่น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 เต้นตื่น
เฮ้ยมีตรงนี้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 
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก่อน
อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนโอเคโอเคโอเคน้องนัทเป็นไงบ้างครับน้องนัท
ตรงนี้ตรงนี้
เหงามากค่ะ
มีผมวิ่งใช่ไหม
เอ้าเอ้าทำไมโดนอ่ะทำไมโดนอ่ะอากาศจะหมดอากาศจะหมดอากาศจะหมด
ทำอะไร
อ้าวกูตาย
เอ้าดับ
วิ่งไล่ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้มีตรงนี้มีตาตรงนี้มีตา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
มา มา
อุ้ยป๊อป
มาไปหมด
เอาโดนฟาดเอา
อ่า
โอ้ย
เอา
ต่อเอ้ยปัด
เนาะ
ผมว่านะ
รอไปเดี๋ยวรอไปเดี๋ยวรอไปให้เดี๋ยวรอไปให้
สำหรับสไตล์การเล่นของผมผมว่าสไตล์การเล่นแบบนี้มันไม่ใช่ของผมหรอกว่ะเพราะงั้นน่ะ จากนี้ไป ผมจะไม่หลบผมจะไม่ซ่อนกูจะยิงมัน
เอามันล่อมาอีปัดล่อมาทำไม จะล่อมาทำไม มึงจะล่อมาทำไม
ขอได้
อ่าไม่
เดี๋ยวเราค้าเป็ดได้ไหม
มึงไปอยู่กับคนละฝั่งกูมีคนฝั่งกู
ได้ไหมค้าเป็ดคิดได้ไหมค้าเป็ดคิดได้โอเคค้าเป็ดคิดได้อยู่โ
โอเค
ตัวหนึ่งที่มันเขียนว่า control คือ
อ้จะตาย น้ำไปกินน้ำ
ให้พี่ไปเปลี่ยนตรงนี้
เอาไอ้คะแนนหาย เล่นมันเล่นมันเล่นมันกูไม่อยากเล่นกับมึงแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย โอเคเห็นจุมอแล้วจุมอ
ถ้าจะโจมมันมา
นี่
โอ้
ตกใจไอ้เหี้ย
ย พลังงานดับพลังงานดับน้องดัดอยู่ไหนเนี่ย
ชิบหายละ
คุณบีมเข้าไปชาร์จป่ะคุณบีมไปชาร์จป่ะ
ใช่
อะไรจะตอบประชาเปล่า
บีมไปชาร์จคุณบีมไปชาร์จ
ใช่แล้วมันก็เดินไปหา
บีมระวังนะคุณบีมคุณบีมระวังตัวด้วย
ไม่ได้แล้ว ผมไปละ
เอ้าไม่เป็นไรเรารอจนถึงเช้าได้เรารอถึงเช้าได้รอถึงเช้าก่อน ครับเบรกคิดไว้รอก่อนดีกว่าทุกคนโอ้โห
มันไม่ครับ
ระดับนี้ถือว่าตึงมากเลยอ่ะ ตอนนี้คือสี่มุมเลยวางไว้ตรงกลางสิคุณพี่ไว้วางไปมุมข้างมันจะเดินไปไหม
ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้ยกูเกลียดการไฟเปิดไฟดับมันชิบหาย
แบ็ค
ไปเจอกันห้องทรัพยากร
แต่รอบนี้ไม่มี item box เหรอมันไม่มีกล่องไอ้กล่องเหลืองอ่ะมันไม่
โอเค
drop กล่องเหลืองแล้วงั้นก็ต้องเก็บของอย่างเดียวโอเคฮะเผื่อถ้าใครยังไม่
โอเค
ใช่ไม่มีของ
ทราบนะ ว่าพวกผมพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะฮะถ้าเกิดมันเป็น ถ้าเป็นด่าน easy มันจะมีกล่องเหลืองที่เราจะแถมตัวแบบพลังงานแบบ20-40 กว่ามาให้มันจะง่ายต่อการจบด่านมากทีเนี้ยพวกเรามาเล่นด่าน normal กันนะมันก็เลยอาจจะเอาออกไปเพื่อไม่ให้แบบง่ายจนเกินไปก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแย่เลยฮะชิบหายชอช้างตัวใหญ่หายชอ
จริงๆอ่ะเราสามารถสร้างเครื่องได้นะมันเป็นเครื่องผลิตเหล็กอะไรพวกเนี้ย
อยู่ไหนอะน่าจุดไหน โอเค
อืม
ไปคุณเนสพรวิ่งไปเลยคุณเนสพร
โอเคโอเคโอเค
เอาของมาเลย
Beautiful กูหลงทาง
ไม่ต่างกันตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
มาแล้ว
มาตามอยู่ป่ะ
อยู่ในห้องสีเหลือง
เห็นแล้ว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 กำลังไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปห้องสีเหลือง
ห้องเหลือง
อยู่ในห้องสีเหลือง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ห้องเหลืองหมดเลยเหรอ
ห้องสีเหลือง
อยู่ในห้องสีเหลือง
แม่งโอ้โห เหลืองเกือบทั้งห้อง
จะคำตอบกับคุณมานามินะคะ
เหลืองจะทั้งแบบ
เข้าใจนะครับว่าห้องสีเหลืองเป็นยังไงผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยอันนี้
ก็จะยังตกแพ้ซะด้วยโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้ย
ผิวปากกันรัวๆแล้วครับตอนนี้
โอเคกาแฟอย่างไรตอนนี้ก็ได้กาแฟแล้ว
gunpowder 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 เก็บไม่
ได้กาแฟมาพัก
กูได้กระสุนมาละ
ปืนขาดไอ้นี่ 4 อันจะครับ โอซี่ได้
เดินเก็บก็ได้เดินเก็บก่อนเดินเก็บกันก่อน
ตอนนี้ก็ขาด AK อีกโอ้โห AK ยิ่งขาดเยอะเข้าไปอีกต้องรีบละ
อันนี้ก็คือเราคาของเยอะมากครับทุกคน
แน่นอนครับ
ของ
ตรงนี้จะใส่กำแพงไว้ไหม
คือ คืออีชั้นคือโดนแย่งของจากคุณกับ
ใครแย่งคุณ
จากคุณดีด้วยนะคะ
ใครแย่งนะคะ
นะคะดิฉันเป็น
ดีด้วยดีด้วยแย่ง ดีด้วยดีด้วยเขาได้แย่งของดิฉันค่ะ
คุณคเนศพรเป็นคนแย่ง คุณคเนศพรไม่ใช่ว่าคุณคเนศพรไปแย่งอาวุธของเขาทำไมครับ
ผมเห็นของมันตกครับเขาใช้เขาเก็บไม่ทันครับ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
มันไม่ใช่ความผิดผมครับ
แย่มาก
เอาอย่างนี้นี่เองแล้วผมตามหาของต่อละ
กลับกลับไปอยู่พี่พิมกลับไปอยู่ห้องเดิมเลย
เหี้ยมาก
จริงไหมล่ะ
กลับไปอยู่ห้องเดิมเลยกลับไปอยู่ห้องเดิม
โอเคได้เหล็กเพิ่มแล้ว
พิมกลับไปอยู่ห้องเดิม
control ผมใช้ไม่ได้อะผม sad มากเลยอะผมจะเปลี่ยนปุ่มยังไงวะ
ใช่พี่กลับไปอยู่ห้องเดิมถ้าพี่ไม่มีใครช่วยอะ
อู้พอแล้วป่าแล้วโอเคมันมืดแล้วเราต้องรีบแล้วเราต้องอยู่นี่
อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว
กาแฟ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 อุ้ยน้ำก็จะหมด
กำแพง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 
กำแพงมีอยู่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 
กูกด control ไม่ได้กูจะทำยังไง
โอเคกำแพงเอากำแพงไว้ไหนกำแพงไว้ไหนอีกอันหนึ่ง
โอ้โห
โอเคเตือนแล้วเตือนแล้วเมื่อกี้นาฬิกาเตือนแล้ว
ไอ้นี่วิ่งฝั่งไหนได้
แต่ control ให้เพื่อนช่วยดีกว่าถ้าไม่ไหวจริง
เตือนแล้วมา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 แล้ว
ๆอืม
เตรียมกาแฟไว้เลยเตรียมกาแฟ
มาจากฝั่งนู้น
มาแล้ว
ไหน
โอ้มาแล้วมาแล้วนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่อยู่นี่
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
โอ้ flamethrower flamethrower มาแล้วมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว เอ้าชิบ
ยิงไหมหรืออะไร
หายเอานี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่เตรียมออกมาเลยเตรียมออกเลยเตรียมออกยิงก็ได้นะยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิงเลยถ้ายิงได้
จำเป็นต้องยิงไหม
อืม
มาจากไหนโอ้
มันมาทางมันมาทาง ไอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
ไฟนรกโลกันว่ะเดี๋ยวก่อนเตรียมซ่อนก่อนเตรียมซ่อนก่อนเตรียมซ่อนก่อนถ่ายชอช้างตัวใหญ่เลยฮะทุกคนนะ
เชีย
โอเคมาก่อนโอเคเราซ่อนก่อนทุกคนฝากด้วยเด้อ โอ้โกไรเดอร์เยี่ยโกไรเดอร์
ไฟนรกไฟนรก
เอากูหลงจากกูหลงกับเพื่อน
โอเคยืนแป๊บเรามันมาโอเคอู้ยืนก่อนมาสิมึงจะสู้ว้าว อุ้ยอุ้ยพี่อะเดี๋ยวไฟมาไงวะเนี่ยไฟมันมาอะไรไฟมาจากไหนวะเนี่ย โอเคยืนเอาอากาศก่อนหายใจหายใจโอ้หายใจโอ้หายใจเข้าโอ้หายใจก่อนหายใจก่อนโอ้หายใจก่อนมันมาโอเคโอเคนั่ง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 โอเคฮะเอาไปแล้วไปโอเคกูยืนหายใจก่อนยืนได้หายใจก่อนยืนได้หายใจ
ไฟในตัวมันไฟในตัวมัน มานะ
ฮ่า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 
ยืนได้หายใจก่อน
ไม่ได้แดกกูหรอก
หายใจก่อนหมอบนั่งก่อนโอเคยืนเพื่อหายใจ อะไรวะน่ะ
เชื้อตายแล้วเหรอ
อะไรดัดตายแล้วเหรอ
ใช่ละ หลังกูหลังกู
โอ้ย
โอเคโอเคว้าว โอ้โหดูท่าดูมันไหลเข้ามาดูมันไหลเข้ามาอู้
ไหลน่ากลัวมาก
อู้ ทำไมยังโดนอยู่อ่ะทำไมยังโดนอยู่อ่ะไปแล้ว
พี่บีมพี่บีม
กัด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 ทางนี้
โอเคโอเคซอนแล้ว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 
อะไรมันผ่านหน้ากู
โอเคเดี๋ยวเอา med kit ไว้ก่อนเอา
ไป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 
med kit ไว้ก่อน
คือจะมาจูบกันอย่างนี้เลยนะ
อุ้ยหมอบโอเค พี่จะตาย
ไอ้เหี้ยกูนึกถึงคำพูดนี้เลยอาชื่อมาชื่ออ่ะอาชื่อมาชื่อ
ครับ
อาชีวะชีวะอาชีวะ
ชิวชิว
อาชื่อมาชื่อ
ชีวะอากาศจะหมดอากาศจะหมดอากาศกูจะหมดปล่อยกูไปเอ้าไม่นะคเนตคเนตกูไปแล้วไปแล้ววิ่งก่อนขอวิ่งก่อน
ไอ้โดนผลักไอ้โดนผลัก
ขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนคเนตไปแล้ว
ประเทศ ไปนะประเทศ
เดี๋ยวกี่ชีวิต
หายใจหมด
เอาโดนอีกแล้ว ทำไมเป็นกูล่ะเนี่ย
เออแล้ว
ดีนะ คาเมดขีดไปเยอะ
โอ้ย
อุ้ยจะตายอุ้ยวิ่งก่อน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 
โอเค มึง ล่อไปเลย เดี๋ยวกูขอไป
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่คุยกับผมก่อนพี่คุยกับผมก่อนโอเคโอเคตรงนี้ซ่อนได้อยู่ตรงนี้ซ่อนได้อยู่
ทำไมกูโดนวะ
เดี๋ยวผมก็โอเคผมวิ่งละกาแฟช่วยกูด้วยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อ้าฮ่าฮ่าฮ่าตาย
กาแฟช่วยด้วยโอเค
ทำไมกูหลบแล้วกูก็ยังโดนอยู่ดีแล้วมันมืดมากกูไม่เห็นอะไรเลย
นั่นแหละงงเหมือนกัน
ไฟมันดับ วิ่ง
ไปแล้ว
ผมเหลือชีวิตเดียวแล้วนะผมบอกไว้ก่อน
ไม่ต่างกัน
ช่วยด้วยครับทุกคนตอนนี้
มาละ
ตอนนี้ยังไงครับ
เฮ้ย
จะตายแล้ว
เฮ้ยยกมือ
โอเคเดี๋ยวเก็บของ
พี่ซ่อมเลย
เจอมัน
เดี๋ยวเราจะเก็บของเราจะเก็บของเพื่อคราฟปืน
กด E ค้างเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะคราฟของไว้จะหาของ
มาเดี๋ยวหนูครับกระสุนปืน
เดี๋ยวทางเราก็ทำการเดินเพื่อทำการเก็บของไว้คราฟปืนนะจะได้สู้กับมันได้เร็วๆนี่ขนาดต้นเกมนะเนี่ย
ใช่
ของเต็มบันเทิงละของเต็มไปเฮีย
มีแดกหรอก
เฮ้ยจะครับไอ้นี้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยตกใจอี
โอ้
ชาติเปรตเอ้ย อุ้ยขาดไอ้เส้นได้อีก ขาดแค่ได้อีก10 อันน่ะ
เอาล่ะเราถึงเวลาที่เราจะต้องเอาเพย์ไทม์แล้วไอ้บีมมึงเหลือชีวิตเดียวเท่านั้น
<laughs>
เดี๋ยวหนูคาบเกาะเดี๋ยวหนูคาบเกาะให้พี่ก็ได้
มึงไม่สามารถ ทีนี้ต้องเล่นนานๆเหรอถึงจะได้ของดีอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะก็วิ่งเก็บของแล้ว
ก็
ต้องวิ่งเก็บของไปเรื่อยๆ
ก็คาบของแล้วก็ ถ้าเล่นจบเกมมันจะให้ตังค์มาเอาไว้ซื้ออุปกรณ์เสริม
ไม่
โอเคโอเคอุ้ยรอบนี้มี
เฮ้ย
อุ้ยกล่องทอง
กล่อง ทองมาแล้วนี่ครับทุกคนนี่แหละคือกล่องทองที่พวกผมพูดถึงกันครับวันนี้ว่าเป็นกล่องที่แบบจะช่วยเรา
แล้วกูมาไวมากไง
พูดง่ายๆว่านี่คือกล่องที่น่าจะช่วยทำให้เราเรียกได้ว่าเล่นได้ง่ายขึ้นใช่ปะ
มีชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ปืนพกเหรอ
เก็บไปเรื่อยๆเราจะเก็บไปเรื่อยๆระหว่างทาง
เออขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถ้าพี่บีมลงไป นะ
ใครโดปืนกูไป
ยังไง
โอเคดีสาม
ใครโดปืน ไอ้กัส
อะไร
อยู่หลังมึงอะ
วู้นี่แหละครับทุกคนอันนี้แหละคือของที่จะเนี่ยเห็นปะเราจะได้มาเกือบ40กว่าแบบเยอะมากแล้วทีนี้เราจะสามารถอัพปืน
มันให้มา100ก่อนเลยไม่ใช่เหรอ
มันอัพปืนยังไงอ่ะ
ครับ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 นี่แหละครับอาวุธต่อกรผีแค่มีปืนเราก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นปืนคืออุปกรณ์ที่จะช่วยคุณได้ทุกอย่างขอแค่ของในกระเป๋าไม่เต็มก็พอเพราะฉะนั้นคราฟปืนก่อนเลย
มีใครเอากาแฟไหมมีเป็นร้อยเลย
แล้วก็เราต้องคราฟกระสุนด้วยไม่งั้นไอชิบหายพื้นที่กูเต็มอีกชิบหาย
เออไม่เป็นไร แต่ว่าที่ในกระเป๋าเต็มไวมาก
ใช่พื้นที่ในกระเป๋าเต็มไวมากโอเค โอเคใส่ reload กระสุนรอแล้วก็ craft อีกรอบเพื่อที่จะแบบ มีช่องว่างเพิ่มตอนยิงจะได้ craft ได้เพิ่มอีกงั้นเราจะกลับไปที่ห้องเดิมเลยไหม
กลับห้องเดิม
กลับมาเลยกลับมาเลย
ดี ไอ้ดีปะ
ได้แล้วโอเคโอเค แหมเอเค
เอาละ
สมาคมผู้ใช้เอเค
ไอ้ปีศาจแค่มีปืนความน่ากลัวของแกก็หายไปเจอปืนปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแน่คันนี้
กูรู้สึกว่ากูไม่มีไฟแล้วกูกลัวกว่าเจอมอนอีกไอ้เหี้ยกูบอกเลยตอนเนี้ย
แย่มาก
<laughs> ขนาดไฟดับทีกรีดกันทั้งงานอะงานนี้
ยีท
ปะปะ
นั่นแหละ
ตี้
ปะปะปะห้องเราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มันมี turret ด้วยเหรอคา
แนะนำว่าห้ามอย่าผ่านคืนนี้ให้สร้างกำแพงไว้หนาๆเลยแล้วก็พร้อมไฟอ่ะ
turret ไหม
ได้
เอ้ยเราอยู่ไหนอะ
เอาห้องไหน
เดี๋ยวนะแล้วห้องเราหายไปไหนแล้วห้องเดิมหายอะ
ห้องนี้เอาห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังหันหลังรุ่นหน่วยหันหลัง
ไหนนี่เหรอห้องนี้เหรอ
เอาห้องนี้เหรอ
เอาห้อง
เหรอ
ห้องนี้กับ
นี้เอาห้องนี้แหละเอาห้องนี้แหละไปเตรียมของ
เอาห้องนี้ดีกว่า
ตอนนี้มีเศษซากอารยธรรมอยู่ตรงนี้นะ
เตรียมของ
ห้องนี้ใช่ไหม โอเค อย่างแรกอุปกรณ์สำคัญปืนไอชิบหายพื้นที่ไม่พอ
เอ้า
<laughs> drop ของก่อน drop ของก่อนเดี๋ยว drop ของก่อน drop ของก่อน
เดี๋ยวทำกล่องให้เดี๋ยวทำกล่องให้
ทำกรอบไว้ให้ละอันหนึ่ง
อ่ะทำกล่องสองไว้
โอเค ทำกำแพงมาละ
ก็ครับปืน
ใครมีอาหารอะไรก็ใส่ไปก็ได้
จ๋าทำหน้าที่ของแกให้ดีสุดเท่าที่แกจะทำได้แกต้องให้มันตายภายในคืนนี้เข้าใจไหม
ทุกคนกำแพงวางตรงไหนวางตรงไหนได้บ้าง
ไม่
ต่อไป
ด้านหน้า
กำแพง
หน้ากับข้างเลยหน้ากับข้าง
นี่นะ
ส่วนฝั่งซ้ายเดี๋ยวหนูทำให้
โอเค
โอเค
เย่
ข้างหน้าวางกำแพงด้วยไหมวางอยู่เนาะ
ทุกคนอย่าลืมสร้างประตูกันดิ
ประตูสร้างแล้วประตูสร้างแล้วประตูสร้างแล้ว
ไปนะปฐมพยาบาลก่อน
อ่ะ
ทำงานกันเป็นระบบระเบียบ
อ่ะพี่บีมหนูมอบสิ่งนี้ให้พี่
lightsaber กันสินะ
เฮ้ย
เอาเลยจัดไปกำแพง3ชั้นอินดีด
เอา
บ้าน่ะมีคนแย่งของฉันไปอย่างนั้นเหรอ
เนี่ย เนี่ยพี่บีมเวลามันตีกำแพงอยู่ให้พี่เดินให้พี่เข้าไปใกล้ๆมันเลยแบบฟันผ่าน
เอา ดีมาไปเลยดีมาไปเลยดีมาไปเลย
พวกนั้นนะจะดับละจะดับละ
กำแพง
ได้เลย
มาแล้ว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 
เต็มตัวเต็มตัว เชื่อแล้วลืมไป
Starburst Stream จังหวะนี้โดนกูแน่ เด็กกูโน่น
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
คุณเหลือพลังงานคุณเหลือชีวิตเดียวแล้วคุณซ่าคุณมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เสียง ทางซ้ายเสียงทาง ขวา เสียงขวา
เอาเลยได้เลยยิงยิง
Starburst Stream
รัวรัวรัวกระสุนรัวกระสุนรัวกระสุนเลย
เอาอีกกระสุนหมด
รัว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 โอ้ยกระสุนหมดไอเวนเอ้ย
ไอวอลจะพังแล้ว
จะพังแล้วจะพังแล้วอีกนิดเดียวมันต้องตายมันต้องตายโอ้
โอ้ย
ย
ไป
ถอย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 
วิ่งวิ่งมาทางประตูวิ่งมาทางประตู
วิ่งวิ่งวิ่งถอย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 มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ผมโดนผมโดนผมโดน
โอเคถอยก่อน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  ชิบหายแล้วกระสุนกูหมดอีกแล้วขยันหมดจังเฮ้ย เฮ้ยได้ได้ได้มันตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอนตาย
โด
เออ
น
เฮ้ยมันมีชีวิตติดลบทำไมมันมีชีวิตติดลบอ่ะไปแล้วไปแล้วโอเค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 
เดี๋ยว ไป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 
อืม
โอ้ประตูออกแล้วโอ้โห
ลงกาแฟ แล้วก็วิ่งนำหน้าทุกคนไป
โดผมไม่ยอมผมไม่ยอมกับที่หนึ่งต้องเป็นของผมที่หนึ่งต้องเป็นของผมที่ต้องเป็นของผม โอ้โห
<laughs> มีคนลงก่อน้
เย
ไม่นะ โอ
อ้าว้
ย
มี cutscene ด้วยเหรอ
มี
ก็แค่คาซีแล้วก็
ซีนเราก็แค่แบบโดดลงไปตรง wormhole ข้างล่าง
หลุม
หลุมข้างล่าง
โดนฟักโนด้า
ใช่ฟัน
อีดีฟักกิ้งไล่แกมโบ
ใช่
ฟัดรถได้ล่วงพอดีโอเคครับทุกคนครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของ map Lost Room ด่าน
เย้
Back Room ในครั้งนี้ครับถ้าทุกๆคนอยากให้มีด่านอื่นอีกก็ช่วยคอมเมนต์กันมาเยอะๆและกดติดตามกด Subscribe ให้ channel ผมและก็ไปกดติดตามของ channel ของบุคคลเหล่านี้ที่ผมขึ้นรูปเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะทุกท่านฮะ สวัสดีครับผม